ลิซ่าเดินเกมแล้วนะคะลิลลี่อีโมจิไมค์สามอันก็ต้องงานเพลงแล้วป้าจังหวะนี้ มากับหน้าสวยๆเป็นช่วงที่กำลังถ่าย เอ็ม วี อยู่แน่นอนเลยนะคะ หรือนี่คือชุดด้านหน้ากันค่ะทุกคน bodysuit หนังรัดรูปกับถุงมือลายเกล็ดงูน่าจะเชื่อมกับชุดข้างในนะคะ ส่วนรองเท้าหอยเม่นอย่างนี้หรอทุกคน งาน makeup สวยจึ้งนะคะ ชอบเวลาที่น้องเนี่ยแต่งหน้าแบบนี้มากๆเลยนะ ด้วยความที่น้องเป็นคนปากอิ่มใช่ไหมคะ ต้องมีลิปเขียนขอบปากด้วย พร้อมกับทากอสทำถึงมากเลยนะคะ ทีม makeup เนี่ยมีการเติมไฟอีเวนท์ที่หน้าแก้มเบาๆด้วยนะคะ ส่วนผมไม่ต้องพูดถึงค่ะ ท่านโคโค่เนี่ยยกฟาร์มเลือกสวนไรนามาให้หมดแล้วนะ แล้วทำนองเพลงที่ประกอบมีนัยยะอะไรไหมคะ ติ่ง Maroon ไฟว์แสดงตัวด่วนค่ะ มันคือทำนองไหนของเพลงของ Maroon ไฟว์ที่ผ่านมาหรือเปล่า หรือว่านี่คือเพลงใหม่ที่ลิซ่า spoil คะขอท่อนแรปจัดเต็มให้เด็กมันดูได้ไหม หรือว่าทำนองแบบนี้เนี่ยจะมาแนวสบายๆ เน้นร้องอย่างเดียวต้องมาลุ้นกันอีกทีนะคะ พอล่าสุดเนี่ยขนาดแฟนคลับของ Maroon ไฟว์เนี่ยยังรายงานผิดๆถูกๆเลยนะ เขาบอกเมื่อวันก่อนนะคะเขาบอกว่าจะปล่อยเพลงในวันนี้เลยนะ แล้ววันนี้เขาก็มากลับลำนะคะ บอกว่าซิงเกิลใหม่จะเปิดตัวในสัปดาห์หน้าเป็นวันพฤหัสหรือไม่ก็วันศุกร์นะคะ ตอนแรกฉันก็นึกว่าเป็นวงในอ่ะเป็นวงไพ่ปะถ้าได้ feat งานเพลงกับ Maroon ไฟว์จริงๆเนี่ยนี่จะเป็นครั้งที่ สาม ที่ลิซ่าไป feat กับศิลปินชายนะคะ ในอัลบั้มเขาด้วยนะ แต่คนนี้ดังสุดเขาว่าไม่ได้ ซึ่งคนที่ชวนเนี่ยก็ต้องเป็นศิลปินฝั่งนู้นนะคะ ไม่ใช่ลิซ่าเนี่ยไปชวนเขานะมันไม่ใช่นะ คืออัลบั้มเขาเขาต้องชวนเรานะคะข่าวต่อมานะคะสตรีมเมอร์ชื่อดังชาวตุรกีอเมริกันค่ะ ผู้ติดตามถึง สองจุดแปด ล้านคนนะคะ และเป็นหนึ่งในสตรีมเมอร์อันดับต้นๆบนทวิตเลย เป็นด้านการเมืองแล้วก็วัฒนธรรมป๊อปนะคะ คุณฮาซานอาบีค่ะ บอกว่าลิซ่าเล่นได้ยอดเยี่ยมมากใน The White Lotus ซีซั่นสามนะคะ และเธอคือคนที่เขาอะชอบนะคะ ตกคนมาได้เยอะเลยนะยายมุกเนี่ย บทก็น้อยนะคะ แต่ Impact คนที่แซะเนี่ยเอาหน้ามุดดินไม่ทันแล้วนะ และล่าสุดนะคะ Sony Music ได้โปรโมทงานเพลงของลิซ่าในอัลบั้ม Alter Ego ที่เมืองริยาดซาอุดิอาระเบียค่ะ แบบจัดเต็มสุดๆค่ะทุกคนมีการเปิดเพลงไปทั่วตรงนั้นเลยนะ แล้วก็พร้อมกับป้ายบิลบอร์ดแบบทั่วตึกเลยค่ะทุกคนเห็นไหมล่ะมันยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะ และต่อมานะคะ คุณนีนโมฮันนะคะ ได้ลงรูปไป Coachella มีรูปคู่กับลิซ่าด้วยค่ะทุกคน ซึ่งเขานะคะคือ ซี อี โอ คนปัจจุบันของ YouTube ค่ะ และเขาเนี่ยเพิ่งได้รับตำแหน่งในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะ ไม่แปลกใจนะคะ ที่เขาจะมาถ่ายรูปคู่กับลิซ่านะคะ เพราะนี่คือเจ้าแม่ยอดวิวในตำนานเนี่ยค่ะทุกคน ใครๆก็ต้องรู้จัก เช้านี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ต้องมารอลุ้นกันนะคะ ว่าเขาจะปล่อยเพลงตอนไหนนะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนผัดกันโปรโมทอยู่นะคะ เช้านี้ก็มาอัปเดตข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืม stream เพลงให้กับลิซ่าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหนูด้วยนะคะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ ไปก่อนละกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ